ผิดข้อไหนคะ <laughs> QC วัดงานค่ะ ปรากฏว่างานเสียนะคะ QC ก็เลยบอกว่า โอ้งานเสียจ้า เอาไปซ่อนดีกว่า หรือว่าเอากลับไปนะคะ ในกองที่เป็นแบบการผลิตที่แบบถูกต้องหรืองานที่ถูกต้องนะคะ อันนี้แสดงว่าเราไม่มีการจัดการงานที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดค่ะ ตามข้อกำหนดข้อ 8.7 นะคะ ในเรื่องของการจัดการงานที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดเนี่ย ข้อกำหนดนี้กำหนดว่าเมื่อผู้ที่ดำเนินการนะคะ ตรวจสอบในเรื่องของคุณภาพของผลิตภัณฑ์นะคะ หรือบริการและพบว่ามันไม่เป็นไปตามข้อกำหนดนะคะ เรามีความจำเป็นจะต้องแบบบอกให้ชาวบ้านชาวเมืองเขารู้กันนะจ๊ะ เจ้าข่าวเอ้ย รู้ในเธอว่างานนี้ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดจ้า อาจจะเป็นการแยกใส่ตะกร้านะคะ เป็นตะกร้าแดงเป็นงานเสียนะคะ หรือเป็นการพ่นสีชี้บ่งนะคะ หรือเป็นการติดป้าย ชี้บ่งไปว่าโอเค งานเนี้ยไม่เป็นไปตามข้อกำหนดนะคะ อาจจะเสียอาจจะต้องเอากลับไปซ่อมนะคะ ไป rework repair ต่างๆ อาจจะมี hold area นะคะ ที่เป็นพื้นที่ในการจัดเก็บผลิตภัณฑ์ที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดค่ะ แต่เราเนี่ยจะไม่สามารถที่จะพบงานที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนด แล้วก็จับยัดกลับไปที่เดิมหรือว่าไม่ได้แสดงหรือว่าไม่ได้ชี้บ่ง หรือว่าไม่มีการดำเนินการอะไรเลยแบบนี้ไม่ได้นะคะ อันนี้ผิดข้อกำหนดข้อ 8.7 ในระบบ ISO 9001 เวอร์ชัน2015 นะคะ งานเสียงานมีปัญหาเนี่ยมันไม่ผิดข้อกำหนดหรอกนะ แต่ถ้างานเสียงานมีปัญหาแล้วไม่ได้ชี้บ่ง ไม่ได้สื่อสาร ไม่ได้ทำให้ชาวบ้านชาวเมืองเขารู้เนี่ยผิดข้อกำหนดข้อ 8.7 นะฝากไปดูแลเรื่องของระบบกันด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำระบบ ISO ค่ะ